วันนี้เราจะมาแข่งรถกันอีกรอบแล้วครับ
อืม
part ที่3แล้ว
ภาคที่สามแล้วรู้ไหมว่าใครจะชนะใครจะแพ้
ไม่รู้ตอนนี้เราขอลองแข่งก่อนนะ
อ้าว ถ้าใครแพ้อดกินขนม
ใครชนะก็ได้ขนมหนึ่งห่อ
ถ้าใครชนะก็ได้กินขนมไง ไปเลย
ไป เรา30ก่อนแล้วกันก็ได้
มาเริ่มต้นใหม่ก่อนมาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวให้นูนับก่อน1 ถึง 3ก่อนนะ ให้นูนับ1 ถึง 3ก่อนนะ เริ่มต้นก่อนเริ่มต้นก่อน
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวมันชนกัน
เริ่มต้นดีๆ
ไม่ดีครับ
เริ่มต้นดีๆก่อนรอแป๊บหนึ่งรอนูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้นูนับก่อนรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้นูนับ1 ถึง 3ก่อนนะ
ได้
1 2 3ไปเลย ไปเลยไปไป เร็วๆเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไอ้พุทธแพ้ไฮโลตลอดเลยพุทธตัวใหญ่แพ้ตัวเล็ก มาไฮโลมามาเร็วมาเร็ว โอ้ตัวเล็กชนะครับผม ตัวเล็กชนะครับเป็นไงล่ะ ตัวเล็กชนะแล้ว รออะไรก็เองแพ้เองหมูเองกลับรถ
ใช่
เองกลับรถไม่ทันเลยไฮโลอ่ะ
ไม่ใช่ต้องเริ่มแข่งมาตรงนี้มาใหม่เลย
เอาไปถึงปั๊บก็ต้องกลับรถม้วนรถเลยไง ก็พุทธแพ้
เอาคุณหนู ตั้งกฎไว้ตั้งนานแล้ว
ตั้งกฎว่าไง
ใครมาถึงตรงนู้นก่อนต้องจอดก่อน
จอดแล้วก็เวียนกลับมาเหรอ
เวียนกลับมาแล้วก็นับ1 2 3ใหม่ก็ขึ้นมาเลย
อ้าวไฮโลรู้เรื่องไหม งั้นก็รอบนี้เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่งั้น
เห็นไหม
งั้นรอบนี้เอาใหม่
คะแนนหมดเลย คราวนี้สู่คะแนนหมดเลย
รอบนี้ให้นูนับใหม่นะงั้นนะเริ่มใหม่
คราวนี้ให้เราต้องจอดนู่นนะ
เริ่มใหม่นะดีๆนะเอา
โอเคนะ
นี่ฟัง
แมวไปดิ
พร้อมยัง1 2 3ไป ไปเลยไฮโลไฮโลไปแล้วไฮโลไปแล้วไฮโลชนะเว้ยไฮโลไปดิไปอย่างเดียวเลยไฮโลไปอย่างเดียว ไปเลย
ไหนลอง test
ไฮโลชนะอีกแล้ว
ให้เรามา test รถก่อน
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ลงสนาม
เอายังไม่ลงสนามอีกแล้ว
จะชนหมา
ใคร
หนูเนี่ย
หูพุทธเองแก้ตัวตลอดเลยอ่ะนูว่านะ
ไม่ลงสนามคนละคนมาเถอะ
ฮะ จริงเปล่า
สนาม
อ่ะสุดแล้วรอบนี้ไฮโลชนะอีกแล้ว
มาดิ ไม่ test รถ
อ่ะ test รถอีกแล้วเหรอ
ไม่ test รถเฉยๆถ้าเกิดคันไหนแรงกว่า
test รถเฉย <laughs> โอ้โหแพ้ก็ยอมรับว่าแพ้ดิเฮ้ย
ไม่เอาอะ
ฮะ
ไม่ทันจะเข้าสนามเลย
เหรอ
ถ้าเกิดไม่เข้าสนามก็ไม่รู้หรอกจะชนะใครชนะ
เออ เหรอ โอ้
ไม่ลอง test รถอะ
โหไม่ยอมแพ้ด้วยเป็นไงล่ะ สภาพไฮโลอ่ะสภาพไฮโลไฮโลเป็นไงไฮโล สุรวะเองชนะไหม สุรวะเองชนะไฮโล พุทธบอกว่าพุทธไม่ยอมแพ้ไฮโล พุทธยังไงวะเนี่ยนะ เองชนะตลอดเลยไฮโลเลยพุทธไม่ยอมรับอ่ะนะครับรอบนี้เป็นการแข่งจักรยานของ น้องพุทโธ นะครับจะแข่งกับใคร
น้องไทโล
จะแข่งกับน้องไฮโลใช่ไหม
ได้
อ๋อจะแข่งกับน้องไฮโล
คนละไซส์กันเลยเนาะ
เอาสัมภาษณ์ก่อนจะสู้ไฮโลได้เปล่า
สู้ได้
สู้ได้แน่นะ
ได้
ถ้าแพ้อะ
ก็
ถ้าแพ้
เสียไป1 คะแนน
เสียไป1 คะแนนแต่ก็ต้องซื้อขนมให้ไฮโลกินด้วยนะ
ได้
โอเคเปล่า
ได้
อ้าว
ให้หนูจะแบ่งให้เป็นขนม
อ้าวไฮโล
แต่เขาเล่นได้ที่ไหนพี่ภาษาให้
คิดว่า ไฮโล คิดว่ารอบนี้จะชนะพี่พุทธเปล่า ถ้าไฮโลชนะ
แต่รถมันเล็กอะมันไม่ค่อยแรง
เดี๋ยวพี่พุทโธซื้อขนมให้กินนะ
คันใหญ่มัน เอาหนูจะให้เมียเขาจะให้กินขนมด้วย
จะให้กินขนมด้วย
ถ้าเขาเล่นพี่ต้องสายให้เขาเล่นนะวันนี้
พร้อมยังไฮโลพร้อมยัง พร้อมยัง
เอาแล้ว
พร้อมยกมือชูนิ้วยกมือสู้ๆ สู้ๆนะ พุทโธว่าไง
พร้อมแล้ว
พร้อมไหม
พร้อม
สู้ไหม
สู้
เดี๋ยวนะให้นูนับก่อนนะ
ได้
ให้นูนับก่อนนะ 1 2 3ไป
เออออกตัว
ไปแล้ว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 เร็วเร็วเร็ว ไปแล้ว เอาตัวเล็กชนะตัวใหญ่ไหมเนี่ย รอบนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ดูเลยครับว่าใครจะชนะครับ ดูนะครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ชนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่ชนะครับคนโตชนะ ตัวเล็กแพ้รอบนี้ตัวเล็กแพ้ ไฮโลแพ้เลยรอบเนี้ยฮะ
อยู่ 2 คะแนนอยู่นะ
ไหนบอกว่าจะชนะ ฮะ ทำไมเอาชนะไม่ได้อ่ะ
เงินรถมันคันเล็กไงน้องโอ้มันก็เลยชนะ
ใช่เหรอ เหรอ
มันต่างอยู่กันแรงโอ้
ฮะ
มันต่างอยู่กันแรง
เหรอ
แรงใครน้อยมันก็ไม่แรงแรงใครเยอะมันก็แรง
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องต่ออย่างนี้ก็ต้องต่อให้ไฮโลเอาปะล่ะ
เดี๋ยวให้โลมันอยู่เท่ากับหนูเลยดีกว่า
ฮะ ไม่ต้องต่อให้ดิเพราะไฮโลเขารถเขาเล็กกว่า
หนูต่อหนูให้คะแนนหนูให้นี่ดีกว่าให้คะแนนเท่ากันดีกว่า
นะ ให้คะแนนเท่ากัน
หนูขึ้น3ไฮโลขึ้น3
เอาก็ไฮโลรถคันเล็กกว่าต้องให้ไฮโลอยู่หน้าดิต่อให้หน่อยหนึ่งอ่ะได้เปล่า
ได้
เอาไฮโลขยับมาขยับขึ้นมา
แต่กูก็ชนะไอ้หนูก็ชนะอยู่ดีอ่ะ
ขยับขึ้นมาไฮโลอยู่นี้ขยับขึ้นมา
แล้วหนูก็ชนะอยู่ดี
ยังดีไหมไฮโลอยู่หน้านะเพราะรถเล็กกว่านะ
แต่พี่หนูก็ต้อง
พุทธอยู่นะฟังเสียง นับเราจะนับแล้วนะ พร้อมยัง
พอแล้ว
1 2 3ไป ไปไฮโลไปไปเร็ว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 ไปแล้ว แพ้ครับไฮโลแพ้ไฮโลแพ้รอบนี้